ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายทุกท่านนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะฮะคืออุโมงค์รถไฟ ที่ครองแชมป์ประวัติศาสตร์ อุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมากว่า 100 ปี ที่นี่คืออุโมงค์รถไฟขุนตาน ในเขตรอยต่อจังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางนะครับ เส้นทางรถไฟสายเหนือซึ่งถือได้ว่าเป็นเส้นทางรถไฟที่ต้องผ่าน ดงป่าดงพงไพรนะครับ อุโมงค์รถไฟในเส้นทางสายเหนือมีทั้งหมด 4 อุโมงค์หนึ่งใน 4 อุโมงค์นี้นะฮะก็คืออุโมงค์รถไฟขุนตานถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ ต้องเจาะผ่านเทือกเขาขุนตาน ด้วยความยาว 1,352 เมตร ที่นี่จึงกลายเป็นสถานที่ในประวัติศาสตร์ของเส้นทางรถไฟของประเทศไทย ที่เปิดใช้งานมา ตั้งแต่100 กว่าปีที่แล้ว ปีพ.ศ. 2464 เส้นทางรถไฟจากกรุงเทพ นะครับเจาะทะลุผ่านตลอดแนวจนถึงเชียงใหม่เป็นครั้งแรก นั่นหมายความว่าเรามีการคมนาคมที่ทันสมัย และสามารถเดินทางด้วยความปลอดภัยมาได้กว่า 100 ปีแล้วนะครับ อุโมงค์รถไฟแห่งนี้จึงถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่หลายคน อาจจะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ในประเทศไทยของเรา มีเทคโนโลยีการพัฒนา ซึ่งต่อยอดมาจากอุโมงค์รถไฟขุนตานแห่งนี้ ปัจจุบันนี้แม้จะมีอุโมงค์ที่ ถือว่าเป็นอุโมงค์ใหม่ล่าสุดเป็นน้องใหม่ คืออุโมงค์รถไฟผาเสด็จความยาว 5,000 กว่าเมตรนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ อุโมงค์รถไฟขุนตานแห่งนี้ ก็กลายเป็นตำนานกลายเป็นเรื่องเล่ากลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ ทำให้เห็นถึงความมุมานะพยายามเจาะภูเขาทั้งลูกนะครับ ให้ทะลุไปได้ นะครับ พาผู้คน หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านชีวิต ผ่านไปผ่านมา ภายใต้เทือกเขาขุนตานแห่งนี้นะครับ นี่คืออุโมงค์รถไฟขุนตาน ฝั่งที่ผมยืนอยู่นะฮะก็คือฝั่งด้านสถานีรถไฟขุนตานคือฝั่งด้านลำพูนนะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าอุโมงค์ ฝั่งนี้เป็นด้านหน้าอุโมงค์นะครับ สวยงามมากๆ